โอ้ยได้เยอะโอ้ปากแดงแป๊ดเลยค่ะแดงกับมัลเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมี่
ใช
เอ๊ะมันต้นอะไรเนี่ยมี
ไหน
ต้นอะไรเนี่ย นี่ลูกอะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้จักเหรอคะ
ในหนาหรือเปล่า
ใช่ น้อยนา
อุ้ยหนูอยากได้อ่ะ
ลองบีบดูว่านิ่มหรือยังมันต้องให้นิ่มก่อนนะ
มันแข็งเนาะ
แข็งอยู่ยังไม่สุก
มันแข็งโป๊กเลย
แข็งอยู่น้องแล้วทำไมมือน้องเป็นแบบนั้น
เพราะว่าหนูไปเก็บมาเบอรี่มามันทำพิษร้ายใส่หนู
อ๋อ เก็บมัลเบอรี่จนมือแดงแป๊ดเลยใช่ไหมลูก
ใช่
<laughs> เฮ้ยอร่อยละสิอือหือ ปากก็แดงมือก็แดง <laughs> โอเคค่ะโอ้โหโอ้โห
อีทำ
โอเคนี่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 น้อยหนานะเดี๋ยวให้มันนิ่มก่อนบีบแล้วมันยังไม่นิ่มกินไม่ได้ ต้องรอให้มันนิ่ม อะไรเอ่ยต้องบีบก่อนกิน <laughs> ใช่ต้องบีบก่อนโอ้ยังแข็ง
ไม่หนา
ถ้ามันนิ่มแล้วนั่นแหละถึงกินได้อันนี้ก็ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วอีกนิดนึง โอเคทำอะไรมันนิ่มเดี๋ยวเราก็จะมากินเดี๋ยวขยันบีบเช้าบีบเย็นนะลูกเดี๋ยวมันก็
ไม่ลองเดี๋ยวจะไม่ได้เอากลับไปปั่น
กินได้ โอเคงั้นเราไปปั่นมัลเบอรี่กัน
ไม่เหมือนเลือดเลยอ่ะ
ไปค่ะไปปั่นมัลเบอรี่กัน
ปากแดงหมดละ อืม
ไปเดินมาเลย
ไหนอะมี
วันนี้เราจะไปเก็บอะไรคะ
มาบรี่
ต้นมัลเบอรี่ไงอะไรเดินไปเลย
ไหน อยากจังเลย ไปหมด มัมเบอรี่มัมเบอรี่มันมีงูอะไรไหมตกหนู
นี่อ้าวเยอะเลยหยิบเร็ว
ถ้ามันมีงูอ่ะมัน
ไม่มี นี่ชอบ เนี่ยชอบสีดำนี่
โอ้ยมาถึงก็มือแดงเลยอ่ะ
เนี่ย
อืม
มีน้ำมันแตกใส่หนูก็ว่าสีดำมัน
เก็บเบาๆเลยลูก
ไม่ได้นี่กินแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
เก็บใส่ปากก่อนลูก เจเจได้เยอะยัง
หนูได้นิดเดียวอยู่เลย
มันไม่ชอบสีดำ
ไม่แคร์
แข็ง
อุ้ยสีดำแตกง่ายมาก
ใช่มันสุกแล้วไง เยอะมาก
มันมาแล้วลูกแตน
เอาละมันมาดูว่าเราทำอะไร ไหนดูสิว้าว
นี่มาดูของหนูสิ
ของน้องเก็บสีอะไรลูกน้องชอบกินสีอะไร โอ้สีดำนะเก็บเลยสีดำนั่นแหละหวานอร่อย เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเปรี้ยว
นี่หนูเมื่อยมือ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เลียเกิน
เก็บไปเลยมีเยอะแยะ นี่ หวานมาก
โดน
เก็บใส่ปากได้เลยลูก
แล้วเมื่อไหร่จะเก็บเสร็จแล้วถ้าเอาเข้าปากอย่างเดียว
<laughs> อืม อร่อยไหมลูก เก็บใส่ปากเลย ดูสิ
ไม่อยากกินอะไรเปรี้ยว
ดูสิดูไอเดียกัน เดี๋ยวได้เยอะละ ว้าวไหนดูสิ นี
อุ้ยพึ่ง
่ เยอะเลยเก็บไปเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำปั่นมันเบอรี่ปั่น
ๆแบบนี้บอกต้นเล็ก
หนาวมันก็ต้นเล็กนี่ไง
อาหารเล็กเนาะ
นี่มาแล้ว
อุ้ยได้เยอะแล้วของเจเจ เจได้แล้วน้ำปั่น ว้าวว้าวว้าวของน้องเนี่ย อุ้ยเต็มข้างหนึ่งแล้วเหลืออีกข้างหนึ่ง เอาไปปั่นเลยนะเดี๋ยวเก็บสีดำให้มามีด้วย
นี่ไงเยอะเลย
โอเคเก็บเลยใส่สองฝั่งเลย อืม ไหนดูสิดูสิของใครก่อนอาเดียขอดูหน่อย อาเดียขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไหนล่ะของเจเจขอดูหน่อย อุ้ย อ้าวหนีกันหมด <laughs> เออเด็กพวกนี้ เก็บกินเองก็ได้ <laughs> อืม เดี๋ยวมาดูนี่ไม่พามาดูอะไร เดี๋ยว มาดูต้นไหนหน่าเร็ว มา มาดูต้นไหนหน่าถ่ายคลิป เร็ว เธอดูซิของไอเดีย ว้าวว้าวว้าวหุย
ไอ้เจ๊มันไปเด็ดกินมาแล้ว
ไหนของออนไลน์ อือหือปากแดงหมดแล้วลูก <laughs> ว้าวโอเคได้กันคนละกล่องนะเดี๋ยวมิไปปั่นให้ตอนเย็น อืม
แต่หนูได้น้อยกว่า
เยอะเหมือนกันเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นกัน โอ้ยได้เยอะโอ้ปากแดงแป๊ดเลยค่ะแดงกับมัลเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เอ๊ะแล้วมันต้นอะไรเนี่ยมี
ไหน
ต้นอะไรเนี่ยนี่ลูกอะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้จักเหรอคะ
ไม่น่าหรือเปล่า
ใช่ น้อยนา
อุ้ยอยากได้อ่ะ
ลองบีบดูว่านิ่มหรือยังมันต้องให้นิ่มก่อนนะ แข็งอยู่ยังไม่สุก
มันแข็งโป๊กเลย
แข็งอยู่น้องแล้วทำไมมือน้องเป็นแบบนั้น
เพราะว่าหนูไปเก็บมาบรี่มามันทำพิษร้ายใส่หนู
อ๋อ เก็บบาร์เบอรี่จนมือแดงแป๊ดเลยใช่ไหมลูก
ใช่
<laughs> เฮ้ยอร่อยละสิ อือหือ ปากก็แดงมือก็แดง <laughs> โอเคค่ะโอ้โหโอ้โห
อี
โอเคนี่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 น้อยหนานะเดี๋ยวให้มันนิ่มก่อนบีบแล้วมันยังไม่นิ่มกินไม่ได้ ต้องรอให้มันนิ่ม อะไรเอ่ยต้องบีบก่อนกิน <laughs> ใช่ต้องบีบก่อนโอ้ยังแข็ง ถ้ามันนิ่มแล้วนั่นแหละกินกินได้อันนี้ก็ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วอีกนิดนึง โอเคถ้าอะไรมันนิ่มเดี๋ยวเราก็จะมากินเดี๋ยวขยันบีบเช้าบีบเย็นนะลูกเดี๋ยวมันก็
ไม่เราเดี๋ยวจะไม่ได้เอากลับไปปั่น
กินได้ โอเคงั้นเราไปปั่นมัลเบอรี่กัน ไปค่ะไปปั่นมัลเบอรี่กัน
ปากแดงหมดละ